สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคนทำกินเองไม่ต้องซื้อนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะทุกคนยำไข่ดาวค่ะ นี่รสชาติจัดจ้าน ถ้ายังไม่เคยกินต้องลองนะคะทุกคนมาค่ะ เรามาทำไข่ดาวกันนะคะ วันนี้ทำยำไข่ดาวกันค่ะ ไปลุยกันเลย สำหรับการทอดไข่ดาววันนี้นะคะ เราไม่ต้องการรูปทรงสวยค่ะ เราจะเอาแบบไข่ขาวกระจายออกเยอะๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เอาไข่ขาวแบบบางๆนะคะ แผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ ทุกคนจะได้ยำได้อร่อยเข้าถึงเนื้อเลยค่ะ นี่วันนี้เราจะดาวทั้งหมดห้าฟองนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาดาวพร้อมกันเลยค่ะสามฟองแบบนี้เลยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ การดาวไข่ต้องให้ไข่ดาวกรอบนะคะยำถึงจะอร่อยค่ะ นี่เราดาวไข่มากรอบนะคะ พร้อมยำกันแล้วค่ะทุกคนเอาไข่ดาวนะคะ มาตัดเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะ หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเราหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเรามายำกันเลยค่ะ น้ำปลานะคะ ใส่ลงไปกับปริมาณค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปสักหนึ่งช้อน ต่อด้วยการละลายนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ จนน้ำตาลละลาย เมื่อน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ ใส่พริกแดงจินดาโขลกลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อด้วยน้ำมะนาวค่ะทุกคนใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเดียวกันค่ะ และก็ลองชิมดูนะคะ โอเคแล้วค่ะทุกคนรสชาติพอดีแล้วเราก็ใส่ใบขึ้นช่ายลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยหัวหอมใหญ่และก็หัวหอมแดงนะคะ ทุกคนใส่คลุกเคล้าลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ยำไข่ดาวนะคะ เราไม่ต้องใช้น้ำเยอะค่ะทุกคนใช้น้ำแบบคลุกคลิกหรือไม่มีน้ำเลยก็จะดีนะคะ เพื่อความอร่อยค่ะทุกคน นี่เป็นยังไงบ้างคะทุกคนยำแล้วน้ำลายก็ไหลออกมาแล้วนะคะ ทุกคนน่ากินมากๆเลยค่ะสำหรับยำไข่ดาววันนี้นะคะ อืมน้ำลายไหลเลยค่ะทุกคนไปเทใส่จานกันเลยค่ะ ว้าวน่ากินมากๆเลยค่ะ กินเล่นก็ได้กินกับแกล้มก็ได้ หรือกินกับข้าวก็ได้นะคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ สำหรับยำไข่ดาววันนี้นะคะทำง่ายๆค่ะ รสชาติอร่อยเมนูนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปกินยำไข่ดาวก่อนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ